หรอก อ้าวห้ากูแตกเอง มาดิใครเข้าใกล้กูมาดิกูส่วนเลยมา อ้าวแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็วันนี้ก็ผมฮีโร่เพชรวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นผีปอบนะทุกคนจัดไปผีปอบแก้มือ EP ที่3วันนี้จัดไปเลย มา ผมซื้อบัตรมาแล้วเมื่อกี้ไปเจอบัตรในร้านค้ามาใบหนึ่งก็เลยอยากเล่นแม่งเลยผีปอบจัดไป ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะผีปอบเนี่ย เล่นไก่ครับเลยไม่ค่อยได้เล่น มา เริ่มเกมพอดีขอ map ใหญ่ๆอ่ะเขาอยากได้เล่น map ใหญ่ๆอ่ะ ไม่เอา map รูปตัววายนะเว้ย ไม่ไหวครับ มาให้มันได้เป็นก่อน แล้วค่อยโมไม่ได้เป็นฮะ เป็นนายอำเภอแล้วกันไม่เล่นตัวนี้นานนะนายอำเภอเนี่ยมาไม่ได้เล่นนานจัดกันสักหน่อยนายอำเภอ เพราะสิ่งปืนโต โอเค ผีปอบไม่ได้เป็นแล้วกูต้องเล่นนายอำเภอ มา แมปนี้ด้วยวะมีหมอไหมไม่มีหมอครับต้องแม่นพอตัวครับ คิดว่ายิงแม่นอยู่จัดไป มีสแกนด้วยเดี๋ยวไปสแกนก่อนแล้วกันนะ ไอยาชีชาเฮ้ย สแกนไปเลยผมไม่ต้องจำเป็นให้ใครดูหรอกเพราะมันไม่มีใครอยากดูผมอยู่แล้ว ล้อเล่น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 ก็มีท่านผู้ชมไงนี่ไงโหดูผมอยู่เนี่ยกดไลค์กดติดตาม <laughs> ใครของเก่งมาดิใครเข้ามาอ๋อนั่นแน่กูเกือบยิงมึงแล้วไหมล่ะ เรียบร้อยครับสีส้มครับ
เออไอ้ เหี้ยลืมดูสปาย
ปาดเองเปล่าไอ้แดง
ที่ไหนอะ ตายตรงไหนอะบอกมาดิ
เห็นสีอะไรอะบอกสีมาหน่อยก็ได้จะได้จำไว้ไงว่าสีอะไรปลาสีอะไรค่าอะไรเงี้ยจะได้จำไว้ อ๋อเห็นสีแดงปาด
ที่เห็นสีแดงมันปาดเว้ยแต่สีแดงมันวิ่งออกมาไอ้แดงอีกแดงนึงอะมันอยู่ข้างในแล้วมันกดโหวต กูกำลังจะย้อนเวลาเลย แม่งกดโหวตพอดีเลย
อยู่ห้องพยาบาล ตอนแรกมีสีน้ำเงินด้วย น้ำเงินม่วงผมเป็นนักสืบผมเดินรอยส้นตีนอยู่
สีม่วงสีม่วง อันนี้ผม FC พี่ครับสีม่วงผม FC พี่
ใครอะ
อันพี่ลงคลิปได้ไหมครับอันวันนี้พี่ลงคลิปได้ไหมสีม่วง สีม่วงเป็นคนดังครับ ลงคลิปด้วยนะครับ
สวยแล้วกูเจออย่างนี้กูโดนปาดแน่เลยจบไป
ตอนนั้นน่ะผมไปซ่อมไฟเนาะเห็นสีแดงตัวอ้วนๆใส่มงกุฎเดินออกมาเลย และจากนั้นไฟน่าจะติดแล้วมั้ง แล้วผมก็เห็นสีแดงอยู่กับศพซึ่งเห็นสีแดงอยู่สองคน ผมก็ไม่แน่ใจว่าสีอะไรเป็น
<laughs>
FC ม่วงนะแต่ม่วงน่าสงสัยแล้ว
กูโดนปาดแล้ว
ม่วงต้องแฝงแล้ว
เฮ้ยม่วงช่องไหนช่องไหนเดี๋ยวจะไปติดตามช่องไหน
ใครครับใครครับ
กูว่าใช่ว่ะ
ใครครับ แล้วเมื่อกี้ใครไม่อยู่ตรงนั้นบ้างอะบอกมาดิ ใครไม่อยู่ตรงนั้นบ้างบอกมาดิ
นั่นแหละ
ไอ้
น่ะเสีย
อยู่ห้องกล้องคนเดียว ผมอยู่ห้องกล้องคนเดียว
เขาได้เป็นฆาตกรบ่อยพี่เขาเลย
ห้องพยาบาล
ช่องอะไรกูอยากรู้ช่องอะไร
เดี๋ยวมึงใจเย็น
ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่กูว่าโหวตกูแล้วพวกมึงโหวตกูกันแล้ว มาผมอันตรายแล้วดีผมมีปืนนะเดี๋ยวก่อนมาดิผมไปปาดเข่าเลยผมไม่กลัวละมา เอ้ยเดี๋ยวคอยให้นะมันรีสักหน่อยดีกว่ามั้งไอเวลาแป๊บนึงไอเหลืองใช่ไหม จะตามผมมา เราไปก็เหลืองก็ได้ปะ <laughs> ก็เกาะไว้ ไอเขียวก็น่าสงสัยนะเมื่อกี้แต่ไอเขียวมันเห็นทุกอย่างไงเออไอขาวน่าสงสัยสุดแล้วผมว่า มาเร็วมาเร็ว นี่ไง ยิงมันเลยกูไม่กลัวหรอก อ้าวห้ากูแตกเอง ขอบใจขอบใจอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดขอบใจ ห้ากดเฉยเลย
มีคนตายมีคนตาย
ยิงอย่างว้าวเลย
ใครตาย
กลัวนายอำเภอยิงวัวตายมากกว่าอ่ะเป็นกูนี่ตากรไงเนาะเป็นนายอำเภอเดิน เชี่ยอยากสุ่มยิงแล้วก็ตายออกเกมนี่กูสุ่มยิงเป็นไงล่ะไอ้เชี่ยโชคดีชิบหายยิงสีขาวปั้งสีขาวเสือกตัวแฝงพอดีอีก แม่งนี่สีเขียวก็เสือกตัวแฝงพอดีอีกตานั้นกูตายหาทันทีเลย
สีม่วง ฮีโร่พี่ฮีโร่เพชรเหรอ
โอ้
ผมไม่ได้ฟังเสียงเมื่อกี้
กูไม่ได้ข้อมูลเลยเนี่ย
มัวแต่เปิดคอมอยู่ผมไม่ได้ฟังเสียงเลย
ไม่มีข้อมูลเลย
กูอยากรู้ FC ม่วงเนี่ยม่วงอะช่องอะไรชื่อช่องอะไร
ม่วงน่าจะเป็นกบาลผม แต่โดนไอ้นี่เบ็ดเมลสะท้อนกลับลงไปนอนกองกับพื้น แล้วก็ชุบขึ้นมาแค่นั้นแหละ
เออสุดยอดสุดยอดเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกดข้ามไปเมื่อกี้ ผมว้าวเองเมื่อกี้เออกดข้ามไป เอ้ยเวลานี้มัน cooldown กี่วิอะบอกมาหน่อยดิ เออก็แค่นั้นแหละ กดข้ามไปครับและใครคือฮีโร่เพชรครับผมไม่รู้จักครับ เออผมไม่ใช่นะ
เสียงโคตรเหมือนเลยนะเว้ย
พี่ลงคลิปด้วยนะลงคลิป
ไม่ใช่ใครใครในอำเภอผมไปเดินด้วย
พี่ลงคลิปด้วยได้ไหม
เอาไอ้เนี่ย ย้อนเวลากับนายอำเภอวิ่งคู่กันเลยไล่ยิงแม่งหมดเลย
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้ตายก็ซวยไป
ตกมาพี่
ดีย้อนเวลานายอำเภอไปด้วยกันดีแล้ว
อย่ายิงผมนะครับ
ใครในอำเภอเนี่ย
ไม่ต้อง
สีม่วงเหรอนายอำเภอ
น้ำเงินไอ้ขาวแล้ว
ผมไม่บอกโบทครับ
มันบอกเขารู้ไปแล้วแหละเขาเห็นกันตา
ไอ้ข่าวไอ้ห่าแล้วมึงก็อยู่ห้องกล้องคนเดียวใครไม่สงสัยมึงวะเออ เขียวต่อไปเขียวเขียวน่าจะเป็นอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวไปแล้วกัน ถ้ายิงว่าวอีกผมเลิกเล่นแล้วอะจริงเออ <laughs> ไม่ไหวครับยิงว่าวตลอดเนี่ยไอ้เหลืองกี่วิวะผมก็ลืมเวลาไม่ค่อยได้เล่นช่วงเนี้ย น่าจะเร็วนะดูจากการทำแล้วเดี๋ยวไปทำภารกิจกันก่อนไปเหลือง เขียวน่าสงสัยกลัวโดนส่วนเหมือนกันเอาจริง ฮะ สิเว้าเฮ็ดหยัง กูยิงเขียว เสร็จไปดีเสร็จไปดีเสร็จไปดีฮะ เสร็จไปดีฮะ เสร็จไปดีฮะ มาดิใครเข้าใกล้กูมาดิกูส่วนเลยมา มาดิฮะปลอมตัวนะฮะ ฮะ ฮะ ฮะทำมาทรงปลอมตัว
ดังจริงเหรอ
เออคนดังจริงๆนี่แหละ เอาไปเลย100 ไลค์
แม่นเบาแม่นเบาแม่นเบา
พี่ตายพี่ต้องด้วย
แม่นเบา
ผมคลิปด้วยพี่
แม่นจัดแม่นจัด
ปลอมเป็นผมอะ <laughs>
พี่ลงคลิปได้ด้วยได้ไหม
ตาย
ลงคลิปอะไรผมไม่ใช่
ลงคลิปด้วยพี่ลงคลิปด้วย
ใคร
การลง
ลงคลิปอะไร
ที่อะไรเลยเนี่ย
ลงคลิปอะไร
ผมอยากออกพี่
แค่ผมอยากออก
เอ้ยผมไม่ใช่คนลงคลิป ผมไปแล้วนะทุกคน ขอบใจมาก
รักของพี่
อ้าวเฮ้ยเน็ต โอเคครับผมก็ใช้ได้ยิงแม่นเร็วไปหรือเปล่าวะกี่นาทีแล้วเนี่ยคลิปไม่รู้น่าจะประมาณ 7-8 นาทีเองนะโอ้โหก็แบบ easy ปลอมเป็นใครไม่ปลอมมาปลอมเป็นผมก็ลั่นไม่ดี <laughs> ไอ้เขียวนี่ก็แหน่ผมคิดไว้แล้วแต่ตาแรกก็อย่า fail ไว้หน่อยนะไปยิงข่าวเฉยเลยฮะหล่อนไปหน่อยตาแรก <laughs> นั่นแหละก็โอเคคลิปนี้นายอำเภอโหดไม่โหดก็ดูเอาลั่นไปปั้งปั้งแตกไปดิ <laughs> ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนายอำเภอแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะได้ลงคลิปกันหมดทุกคนแหละเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย